มาทุกคนเราจะมาชิมกันแล้วนะคะ เริ่มที่อันแรกเลย เริ่มที่อันแรก signature ตัวนี้ ร้านบอกว่าตัวนี้ต้องกิน อืม อืม อร่อย เอาไหม คำหนึ่ง
คำเดียวพอ มันคืออะไรอ่ะ
มันคือเคปเค้ก
วิป
อร่อย
อืม กล้วยเต็มเต็มเลยกล้วยชิ้นใหญ่มากเลย
ใช่ไหม
อ่ะ
แต่มันอร่อยนะ บางบางร้านเคปเค้กก็ไม่ ก็เฉยเฉย
แล้วเขาให้เซรา
ด้วยความที่แบบมันดูอย่างนี้ด้วยมันเลยน่ากินปะ
แล้วเขาให้เซรามิกมาด้วยเลยเหรอ
ใช่
ต้องเอาไปคืน
เอ้า คืนแล้วก็เติมเหรอ
จะได้ลดราคาไหม
refill เหรอ ไม่น่านะ เออจริงๆเขาควรทำนะ เขาจะได้ลูกค้าที่กลับไปซื้อซ้ำบ่อย
อืม
ๆ อืม ต่อไป บราวนี่ อันนี้บราวนี่กล้วยเหมือนกันใช่ไหมอ้วน บราวนี่อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
บราวนี่เขาเขียนว่าบราวนี่เฉยๆเลย
อ๋อเหรอ
ไม่รู้จะมีกล้วยไหม มีกล้วยไหม
เหมือนจะไม่มี
ช็อกโกแลตล้วน
อร่อยไหม ต้องลองกินกับนมสดนะ
อืม
อืม ก็คือ รสชาติไม่ได้หวาน แต่ก็ไม่ได้จืด ไม่ได้ว้าวเท่าเคปเค้ก แต่ก็อร่อย คือถั่วเยอะอะ
อืมใช่เคี้ยวมัน
อันนี้แหละ ฉันอยากกินแต่ว่าเขาไม่อยากซื้อแต่ฉันจะเอา <laughs> เค้กกล้วยหอมโยเกิร์ต ตักด้านที่มีกล้วย โอ้ยโอ้ย มันดูน่ากินมากอะ
นี่คือกล้วยเหรอ
ก็ เค้กกล้วยหอมอะ อร่อย
ใส่โยเกิร์ตด้วยเหรอ่ะ
อืม ไม่รู้ใส่โยเกิร์ตแบบผสมลงไปตอนไหน
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ถ้าเทียบกับเคฟอ่ะ
อืม อร่อยกว่า
อร่อยกว่าเคฟอีกเหรอ
หมายถึงเคฟอร่อยกว่า
เอา
แต่ว่า มันนุ่มๆอ่ะ แต่ไม่รู้ถึงรสโยเกิร์ตนะ แต่เป็นเค้กกล้วยหอมที่นุ่ม อร่อย อืมก็อันนี้อร่อยสุด อืมจริง อันนี้ signature signature จริง จริงๆอ่ะ ซื้อนะ รีบไปหน่อยนะ ให้รีบไปหน่อยเพราะว่าที่นั่นอะ activity เยอะใช่ไหมซื้อแล้วก็ไปนั่งกินริมทะเลมันจะมีที่นั่งกินอยู่อะอืม
อืม
ฟิน แบบนั่งกินฟินฟินคุยกันเพลินๆ อืมไปทุกคน